สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัว Samsung Galaxy S20 Series นะครับที่ Central World นะครับวันนี้เป็นรอบ Blogger เป็นรอบพิเศษเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะไปทำการ Hands on Galaxy S20 ทั้ง 3 รุ่นกันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย สำหรับสเปคของ Samsung Galaxy S20 Series เนี่ยนะครับผมขอแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับก็คือ S20 กับ S20 Plus นะครับ 2 ตัวนี้มันจะมีสเปคที่ใกล้เคียงกันนะครับ Samsung Galaxy S20 และ S20 Plus เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED 2X นะครับแบบ refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz หน้าจอของ S20 เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 6.2 นิ้ว ส่วน S20 Plus เนี่ยมีขนาดหน้าจอที่ 6.7 นิ้ว ทั้งคู่มาพร้อมกับชิปประมวลผล Exynos 990 แบบ 4G นะครับ RAM 8 GB แบบ LPDDR5 แล้วก็ความจุในตัวเครื่อง 128 GB รองรับการใส่ Micro SD card สูงสุดที่ 1 TB ด้านกล้องถ่ายภาพเนี่ยกล้องหลังของทั้งคู่ก็ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ตั้งแต่กล้องหลัก 12 ล้านพิกเซลมีเหมือนกัน กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้อง Telephoto 64 ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ Optical Zoom ที่ 3 เท่า และรองรับการซูมแบบ Space Zoom อยู่ที่ 30 เท่า ส่วนความแตกต่างก็คือ S20 Plus เนี่ยจะมีกล้องตัวที่ 4 เป็น TOF หรือว่ากล้อง Depth Vision เพื่อสำหรับในการถ่าย Live Focus ด้วยอันนี้แต่ว่า S20 จะไม่มีมาให้ กล้องหน้าของทั้งคู่มีความละเอียดที่ 10 ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ ด้านแบตเตอรี่นะ Samsung Galaxy S20 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์ส่วน S20 Plus จะมีความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ทั้งคู่รองรับการชาร์จเร็วมาตรฐาน USB PD ที่ 25 วัตต์ ผ่านพอร์ต USB Type C ในตัวเครื่อง ถัดมาเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ Samsung Galaxy S20 Ultra 5G ชื่อก็บอกแล้วว่า 5G เพราะฉะนั้นตัวนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผล Exynos 990 เหมือนกัน แต่จะเป็น Exynos 990 ที่มีโมเด็ม 5G ติดมาให้ด้วยนะครับ หน้าจอเนี่ยขนาดใหญ่สุดเลยอยู่ที่ 6.9 นิ้ว Dynamic AMOLED 2X เช่นเดียวกัน เป็นหน้าจอที่มีอัตรา refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz RAM นะครับ 12 GB LPDDR5 แล้วก็มีความจุในตัวเครื่องณตอนนี้อยู่ที่ 128 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 1 TB เช่นเดียวกัน กล้องถ่ายภาพในส่วนของกล้องหลังเนี่ยจะมีความแตกต่างจาก S20 แล้วก็ S20 Plus อยู่ ก็คือ Samsung Galaxy S20 Ultra 5G เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้องหลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี No Cell เป็น Pixel Binning แบบ 9 in 1 Pixel ก็คือรวม 9 พิกเซลเข้ากันเป็น 1 พิกเซล เพราะฉะนั้นในภาพถ่ายปกติเนี่ยจะได้ภาพถ่ายที่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล พิกเซลใหญ่ถึง 2.4 ไมครอนเลยทีเดียว กล้อง telephoto ตัวนี้มีความละเอียดที่ 48 ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ optical ที่ 10 เท่า และรองรับการซูมแบบ Space Zoom หรือว่าซูมแบบ digital zoom ได้ไกลสุดๆอยู่ที่ 100 เท่า Space Zoom เลยทีเดียว และมีกล้อง Depth Vision หรือว่ากล้อง TOF สำหรับใช้งานร่วมกับโหมด Live Focus มาด้วย กล้องหน้าของ Samsung Galaxy S20 Ultra 5G มีความละเอียดอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว แบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy S20 Ultra 5G เนี่ยมีความจุสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วสูงสุดที่ 45 วัตต์ เป็นแบบ USB PD 3.0 PPS นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ Samsung Galaxy S20 Ultra 5G นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดราคาอยู่ที่ 39,900 บาท บอกเลยว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยคุ้มกับราคาอย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X นะครับ ขนาด 6.9 นิ้ว ความละเอียด 2K แต่ว่ามันจะเป็น refresh rate 120 Hz เพราะฉะนั้นในการปัดหน้าจอเนี่ย มันจะแบบให้ความ smooth มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็กล้องหน้าตรงนี้คล้ายๆกับ Note 10 นะ ตำแหน่งการวางอยู่ตรงนี้เนี่ย 40 ล้านพิกเซลนะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ด้านหน้าไม่ใช่ประเด็นครับ ผมว่าด้านหลังเนี่ยคือประเด็นเลยนี่นะครับ มันคือสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับโมดูลกล้องขนาดใหญ่มาก จะเห็นว่าโมดูลกล้องเนี่ยมันใหญ่เกินครึ่งสมาร์ทโฟนมาเลย เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นกล้องที่แบบเรียกว่าทรงพลังมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หลัก 108 ล้านพิกเซลนะครับ ที่มี Pixel Binning 9 in 1 พิกเซลนะครับ ก็คือจะเหลือที่ 12 ล้าน 2.4 ไมครอนนะครับถือว่าเป็นขนาดพิกเซลที่ใหญ่มาก แล้วก็มี Ultra Wide 12 ล้านนี้ปกติทั่วไป มีเลนส์นี่ครับ Space Zoom นะครับ 100 เท่านะครับ ตัวนี้สามารถซูมได้ไกลมาก ๆ ที่ Optical 10 เท่า แล้วก็ digital zoom แบบ 100 เท่านะครับ คือว่าซูมได้ไกลมาก ๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดูว่ามันไกลยังไงแล้วซอฟต์แวร์เขาทำมาชาญฉลาดมากเหมาะกับการซูมมาก ๆ นะครับ ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งของ Galaxy S20 Ultra จะเป็นกล้อง Depth Vision นะครับ หรือว่ากล้อง TOF สำหรับละลายฉากหลังนั่นเองนะครับ และนี่เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ Samsung โปรโมทมากใน Galaxy S20 นะครับ อันนี้ทำได้ทุกรุ่นนะ ก็คือ Single Take นะครับ มันจะสามารถบันทึกภาพหรือวิดีโอได้พร้อมกันสูงสุด 14 แบบนะครับ ก็คือแค่กดค้างเนี่ยนะ กดทิ้งไว้เนี่ยปุ๊บ กด Single Take ไว้นะ มันก็จะเริ่มทำการ ต้องให้ตัวแบบขยับตัวไปมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมSingle Take พอกดไปปุ๊บเนี่ย มันจะประมวลผลภาพเมื่อกี้ช่วงเวลาเมื่อกี้ที่ผมกดถ่ายภาพ Single Take เนี่ยนะครับ มันจะมีภาพบันทึกภาพด้วยกันทั้งหมด โอ้โห หลายแบบมากนะครับ นี่ มีบันทึกเป็นภาพนิ่งธรรมดานะครับ บันทึกเป็นวิดีโอนะครับ บันทึกอันนี้เป็นแบบแนวนอน อันนี้แนวนอน แล้วก็จะมีใส่ฟิลเตอร์มาให้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นแบบพวกทำเหมือนบูมเมอแรงเห็นไหมอันนี้ก็คือมีหลายฉากนะครับ เก็บไว้ได้หลาย ๆ ซีนมากๆนะครับอันนี้ก็เขาบอกว่ามันเหมาะกับ moment บาง moment เช่นงานวันเกิดหรือว่าอะไรประมาณนี้นะที่เราเวลาที่เราแบบไปถ่ายภาพถ่ายแค่ภาพเดียวใช่ไหมอันนี้เขามีตัวอย่างให้ดู Single Take นี่นะครับ ถ่ายภาพเดียวมันสามารถมาต่อยอดได้เยอะเลยนะครับ นี่ผมว่าอันนี้ดีนะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของ Galaxy S20 Ultra นะครับ ก็คือมันสามารถบันทึกวิดีโอได้ที่ความละเอียดสูงสุดถึง 8K นะครับ ใช่ครับ 8K ก็คือความละเอียดของจอทีวีใหญ่ของ Samsung นะ QLED 8K ตัวนี้บันทึก 8K ได้นะครับ นี่ดูให้ดูความละเอียดเลยนะครับ ขนาดวิดีโอกล้องหลัง 8K เนี่ย ได้ไฟล์ขนาดอัตราส่วน 16:9 นะครับที่เนี่ย 7,680 คูณ 4,320 พิกเซลนะครับ สามารถขึ้นจอใหญ่เนี่ยสบายๆได้เลยนะวิดีโอ 8K ที่สำคัญคือในการถ่ายวิดีโอ 8K เนี่ยนะครับ มันสามารถทำ snapshot ได้นะ snap capture จากตัววิดีโอ 8K เนี่ย ได้ภาพความละเอียดสูงถึง 33 ล้านพิกเซลนะครับ ไม่ธรรมดาทีเดียวสมมติผมกดถ่ายภาพ ปึ๊บ นี่นะครับ สมมติเราได้วิดีโอมาแล้ว แล้วเราก็สามารถกด capture ได้นะครับ จากตัววิดีโอเอง ซึ่งเนี่ยในการถ่ายวิดีโอ 8K แล้วกด capture ไปความละเอียดภาพ 33 ล้านพิกเซลนี่ก็คือสูงกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับ S20 Ultra เครื่องนี้นะครับสำหรับสเปคอื่นๆของ Galaxy S20 Ultra นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่ความจุสูงมาก แล้วก็รองรับตัวชาร์จเร็ว 45 วัตต์นะครับ น่าจะเป็นแบบเดียวกับใน Note 10 นะครับ ก็คือเป็น PPS USB PD 3.0 นะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องถือว่าสวยงาม แต่ผมว่าน้ำหนักตัวเครื่องมันเยอะนิดนึงนะ แล้วก็ ขนาดตัวเครื่องเดี๋ยวให้เทียบให้ดูกับNote 10 Plus แล้วกันนะครับ Note 10 Plus เนี่ยมันจอ 6.8 นิ้ว อันนี้มันจอ 6.9 นิ้วนะครับ ผมใส่เคสด้วยแหละ ขนาดมันเลยใกล้กันแต่จริง Note 10 Plus จะมีขนาดเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะอ้วนกว่า อันนี้มันจะมีความยาวมากกว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้รองรับ 5G นะครับ ก็รองรับอนาคตนะ เหมือนซื้อมารองรับอนาคต ผมว่าในราคา 39,900 บาทเนี่ย กับมือถือที่รองรับ 5G แล้วก็จัดเต็มขนาดนี้เอาแค่กล้องของเขาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่แพงเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ ช่วง Pre-order นะ ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาเนี่ยนะครับ ใคร Pre-order ไปก็จะได้รับ Galaxy Buds Plus นะครับ ที่เป็นหูฟังรุ่นใหม่ของเขานะครับ แถมไปให้เลยนะครับ มูลค่า 4,990 บาท อันนี้ก็แนะนำให้ไป Pre-order กันนะครับ ใครอยากไปสุดทางมา S20 Ultra ตัวนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะ
โอเค
ไป
มันไม่ได้
โอ้
เอายังชัดอ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
เอ้ยถ่ายคำว่า TMB ได้ด้วยนะ นี่ อันนี้คือ 30 เท่า อันนี้คือ 100 เท่า ถัดมานะครับเป็น Samsung Galaxy S20 Plus นะครับ ใครที่รู้สึกว่า S20 Ultra มันใหญ่เกินไป แล้วก็ราคามันสูงเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับ ก็ถูกกว่าตัวนั้นตั้ง 8,000 บาทนะ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หน้าจอเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับ ขนาด 6.7 นิ้วเหมือนกันนะครับ ก็ Refresh rate 120 Hz นะ แล้วก็กล้องหน้าตรงนี้จะเหลือแค่ 10 ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ จากตัวนู้นมัน 40 ล้านใช่ไหมตัวนี้เหลือแค่ 10 ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าผมว่าใช้ได้แล้วนะสำหรับ 10 ล้านพิกเซลนะครับอ่ะ ตัวเครื่องเนี่ยเท่าที่สัมผัสดูคือขนาดแล้วก็น้ำหนักมีความเบา แล้วก็มีตัวเครื่องที่ขนาดเล็กกว่า เพราะจอมันเล็กกว่านี่หนาใช่ไหมส่วนโมดูลกล้องนะครับจะเห็นเลยว่า โมดูลกล้องของเขาเนี่ยเล็กกว่า S20 Ultra มากๆ S20 Ultra เนี่ยโมดูลกล้องมันเกินครึ่งหนึ่งตรงนี้มาเลย ตัวนี้มันเล็กนิดเดียวนะครับพอๆขนาดใกล้เคียงกับพวก S10 Lite อะไรพวกนี้เลยนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวเหมือนกันนะ แต่ว่า รายละเอียดจะแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้กล้องหลังกล้องหลักเนี่ย 12 ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลเหมือนกัน มี Depth Vision หรือว่าตัว TOF Camera นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะมีกล้องตัวซูมเนี่ยกล้องซูม 64 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ซูมได้แบบ Optical ที่ 3 เท่า และซูมได้ไกลสุดที่ 30 เท่า Space Zoom นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Optical ผสมกับ Digital Zoom ไปด้วยนะ เป็นไฮบริดนั่นเองนะครับ วิธีการซูมเหมือนกันแต่ว่าระยะมันจะไกลไม่เท่านั่นเองนะ เรามาดูในเมนูกล้องนะครับอ๋อตัวนี้วิดีโอกล้องหลัง 8K เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Super Steady อะไรพวกนี้มีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนโหมดกลางคืนก็ถูกพัฒนาขึ้นให้ดี ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีกเยอะมากๆนะครับ ฟีเจอร์อย่างตัว Single Take มีให้ใช้งานเหมือนกันนะเราลองซูมให้ดูนะครับ อันนี้กล้องระยะปกตินะครับ 1 เท่า แต่ว่าเรากดตัวซูมเข้าไปจะเป็น Optical 3 เท่านะครับ แล้วก็สามารถเลือกระยะเป็น 30 เท่าได้สูงสุดนะครับ มันก็อาจจะ ไกลไม่เท่านะ แต่ว่า interface การใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือจะมีกรอบคอยบอกว่า อ๋อ ตรงนี้คือ มุมที่เธอเล็งไปนะ เราก็กดถ่ายไปนะครับปุ๊บนี่จะเห็นคำว่ามี TMB แต่ผมว่าในระยะ 30 เท่าอ่ะ ตัว S20 Ultra ระยะเดียวกันเนี่ยนะครับทำภาพได้ดีกว่านะ ตัวนี้มันจะเป็นปื้นๆแล้วมันเหมือนแบบ ปลายทางของการ crop ภาพแล้วนั่นเองนะครับ มาถึงรุ่นเล็กสุดนะครับ Samsung Galaxy S20 เฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็เล็กเลยแหละถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่าง S20 Plus หรือว่าตัวรุ่นท็อปสุดอย่าง S20 Ultra นะครับ ตัวนี้จะรู้สึกพอดีมือกว่าเล็กนิดเดียวเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาดที่เล็กลงนะครับ เป็น Dynamic AMOLED 2K เช่นเดียวกันนะ เป็นแบบ 120 Hz นะครับ refresh rate 120 Hz เหมือนกันนะ ตัวกล้องเนี่ย คืออย่างนี้ดีกว่าสเปคของเขากับตัว S20 Plus เนี่ยนะครับ มีความใกล้เคียงกันมากต่างกันที่ขนาดแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ 4,000 S20 Plus เนี่ยมันจะแบตเตอรี่ 4,500 นะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ย เหมือนกันเลย ก็คือกล้องหลัก 12 ล้านนะครับ Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็ Telephoto 64 ล้าน ซูมได้ 3 เท่า ซูมได้ไกลสุด 30 เท่า แต่ตัวนี้เห็นปะอะไรหายไปนะครับ ไม่มี TOF นะครับ ไม่มี depth ไม่มีกล้อง Depth Vision หรือว่ากล้อง TOF สำหรับละลายฉากหลังนะ ใช้ซอฟต์แวร์ละลายอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ ก็อาจจะให้ความแตกต่างเวลาที่เราถ่ายตัว Live Focus เล็กน้อยเท่านั้นเองนะซึ่งแต่ว่าราคาตัวนี้ไม่ถึง 30,000 บาทนะครับ 44,900 บาทนะครับผมเทียบให้ดูขนาดกับ พอดีว่า S20 Ultra มีคนเล่นอยู่นะครับ อันนี้คือ S20 นะครับ นี่ S20 Plus นะครับ จะเห็นว่าขนาดมันแตกต่างกันเยอะเลย ตัวนี้จะถือใช้งานมือเดียวสะดวกมากกว่า แล้วก็เรื่องสีเห็นไหมอย่างเครื่องที่ผมจับอยู่เป็นสีชมพูอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเข้ากับคุณผู้หญิงที่มือเล็กๆใช่ไหมเราไม่อยากแบบถือเครื่องหนักๆ เน้น compact size นะครับ ก็ผมว่าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้มาเป็นการ demo นะครับ หน้าจอ refresh rate 120 Hz นะครับ ผมจะพยายามทำให้ทุกคนเห็นภาพความแตกต่างมากที่สุดแล้วกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ากล้องวิดีโอที่ผมถ่าย hands on เนี่ย มันจะให้เห็นได้หรือเปล่าว่ามันลื่นแตกต่างกันยังไงนะครับ นี่คือหน้าตาของจอที่มี refresh rate 120 Hz นะครับ ปกติเนี่ยจอ refresh rate มันอยู่ที่ 60 Hz ใช่ไหม แต่ Galaxy S20 Series ทุกรุ่นเนี่ย S20 S20 Plus S20 Ultra เนี่ยมันมี refresh rate เป็น 120 Hz ซึ่งก็จะให้อัตราการเคลื่อนเนี่ยเอางี้แล้วกันใน 1 วินาทีเนี่ยจอมันจะกระพริบ 120 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ smooth ลูกตาเรามากกว่าเวลาที่เราใช้งาน เพียงแต่ว่าข้อจำกัดก็คือมันจะเปิด 120 Hz ได้เฉพาะที่ความละเอียด Full HD Plus เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปรับความละเอียดลงมานะ ปกติจะปรับความละเอียดสูงสุดเป็น Quad HD ใช่ไหมต้องปรับมาที่ Full HD ถึงจะเปิดตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเราเปิด 120 Hz ปุ๊บ เราก็จะมาดูความแตกต่างระหว่าง 60 Hz และ 120 Hz นะครับดูที่การ setting เลยแล้วกันนะครับ นี่คือ Note 10 Plus ที่เป็น 60 Hz นะครับ อันนี้เป็น S20 เฉยๆที่เป็น 120 Hz นะครับ ลองปัดหน้าจอเทียบกันนะครับ เห็นไหม ความ smooth นี่เห็นไหมมันจะรู้สึกให้ความแบบตัวนี้จะดูกระตุกไปเลยอะทั้งที่จริงตอนแรกผมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ 60 Hz นะ แต่ว่าพอจับ 120 ปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันให้ความ smooth ที่มากกว่าอย่างชัดเจนนะครับ การเคลื่อนไหวเนี่ยติดนิ้วเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีผลกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเกมไหนอนาคตถ้ารองรับ 120 Hz เนี่ยนะครับ อย่างพวกเกมแบบ first person พวกเนี้ย มันจะตอบสนองได้เร็วกว่าอย่างชัดเจนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในการเล่นเกมพวกยิงๆในอนาคตเนี่ยจอ 120 Hz น่าจะมีผลมากๆในการเล่นเกมนั่นเองนะครับ ในงานเปิดตัวดังกล่าวเนี่ยนะครับ นอกจาก Samsung จะเปิดตัว Samsung Galaxy S20 Series แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือ Samsung Galaxy Z Flip นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนจอพับแบบใหม่นะครับ จาก Galaxy Fold เราจะพับออกมาเป็นแท็บเล็ต แต่ตัวนี้มันจะเป็นพับแล้วมันจะเล็กลงนะครับ รูปแบบหน้าตาให้นึกถึง Moto Razr ตัวที่เปิดตัวไปมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ การพับเนี่ยนะครับพอพับเสร็จปุ๊บหน้าจอของ Galaxy Z Flip เนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว แต่ว่าเมื่อพับก็จะมีขนาดเล็กประมาณตลับแป้งของผู้หญิงเท่านั้นเองนะครับสำหรับราคาของ Samsung Galaxy Z Flip เนี่ยนะครับอยู่ที่ 44,900 บาท ในรุ่น RAM 8 GB ROM 256 GB นะครับ มีด้วยกัน 2 สีก็คือสี Mirror Purple แล้วก็สี Mirror Black นะครับ สีทองไม่ได้เอาเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยณช่วงเวลานี้นะครับ ความน่าสนใจของ Galaxy Z Flip ก็คือในการพับเนี่ยนะครับบานพับเขาออกแบบมาใหม่นะ เป็นบานพับที่ไม่สามารถให้ฝุ่นเข้าไปข้างในได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้สำหรับคนที่ใช้งานนะครับ แล้วก็เรื่องของความทนทาน มีการทดสอบใน lab มาแล้วว่า Galaxy Z Flip สามารถพับไปพับมาได้สูงสุดถึง 200,000 ครั้ง ถือว่าพับได้นานมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับ ตัว mechanic ของบานพับเนี่ยก็ไม่ได้พับเป็นแบบ step step นะ มันสามารถพับเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ใจเราต้องการนะครับ จะพับให้มันเอน 120 องศา 130 องศาทำได้หมดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยความน่าสนใจอยู่ที่ว่ามันเป็นกระจกที่เขาออกแบบมาใหม่สำหรับจอพับโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของที่เป็นบานพับเนี่ยจะไม่รู้สึกแทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นบานพับ 2 ส่วนนะครับ มันจะเรียบเนียนมากกว่า Galaxy Fold อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยได้กดใช้งานโหมดถ่ายภาพเซลฟี่แบบรวดเร็วนะครับ ก็คือให้เราในขณะที่ตัว Galaxy Z Flip มันพับอยู่เนี่ยนะครับ เราสามารถกดปุ่ม power ที่เป็นเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือเนี่ยกดพร้อมกัน 2 ครั้ง มันจะเรียกการใช้งานกล้องถ่ายภาพขึ้นมาทันทีนะครับ เราก็สามารถใช้กล้องหลังในการเซลฟี่ได้ โดยมันจะมีหน้าจอขึ้นข้างๆนะครับ ตัวหน้าจอข้างๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ Preview นะครับ ที่ชื่อว่า cover screen นะครับ มันจะนอกจากปกติเนี่ย cover screen มันจะบอกรายละเอียด เช่นพวกเวลาอะไรต่างๆ แต่เวลาเรากดถ่ายภาพเนี่ย มันก็จะแสดง Preview ตัวภาพถ่ายได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเซลฟี่ด้วยกล้องหลังได้นะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดหน้าจอขึ้นมาเนี่ย ตัว Galaxy Z Flip เนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นการใช้งานกล้องหน้าทันทีนะครับ แล้วก็ในส่วนที่การพับเนี่ยเราสามารถแบ่งพับครึ่งเพื่อที่จะเปิดใช้งานเป็น 2 หน้าจอได้เช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Samsung Galaxy S20 Series ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ได้แก่ Galaxy S20 นะครับ S20 Plus แล้วก็ S20 Ultra นะครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้เปิดราคาในไทยมาแล้วนะครับ S20 นะครับ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งตัวนี้ราคา 28,900 บาทนะครับ S20 Plus ราคา 31,900 บาท และตัวท็อปสุดนะครับ S20 Ultra 5G นะครับ ตัวนี้ราคา 39,900 บาทนะครับ ก็เปิดให้พรีออเดอร์วันที่ 14 กุมภานี้นะครับไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคมนะครับ แล้วก็รับเครื่องได้วันที่ 6 เป็นต้นไปนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานคนทำคลิปด้วยนะครับ สงสัยอะไรเกี่ยวกับ Galaxy S20 Series คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ